นี่ค่ะ แป้งแพนเค้กเมื่อกี้ที่เราทำ ก็มาใส่ในกระทะเอารอเขาบอกว่า ต้องรอให้เกิดฟองอากาศก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับด้าน รอดู เกิดฟองอากาศให้หมดนะคะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่เกิดแล้ว เกิดฟองอากาศแล้ว เดี๋ยวนะกลับด้านยังไง ว้าย เรียบร้อย แล้วก็นี่นะคะแพนเค้กที่เราทำได้ เท่านี้เคลือบช็อกโกแลตด้วย